ผมจะเลือกวันละ1ใบดีๆ
นะครับ
ค่ะ
ร้ายควรระวังและเลขมงคลแต่ละวันจะเป็นเลขอะไรเลขไหนซ้ำ
ครับ
อืม
เลขนั้นน่าจับตามองในสัปดาห์นั้นนะครับมาดูนะครับผมเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์
ค่ะนี่ ค่ะ
คนวันอาทิตย์ครับช่วงนี้ได้ไพ่ใบแรกขึ้นมาเลย10ดาบ
อ๋
ช่วงนี้ต้อง
อืม
อ
บอกว่าคนวันอาทิตย์มีปัญหามากมายหลายๆอย่างประดังเข้ามาให้ขบคิดให้เกิดความกังวลตัดสินใจอะไรต่างๆนะครับช่วงนี้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงนะครับใครบางคนอาจจะมีการโยกย้ายสถานที่หรือเปลี่ยนแปลงอะไรช่วงนี้ครับคนวันอาทิตย์ควรจะไปทำบุญสักนิดหนึ่งนะครับกับโลงศพคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตหรือว่าผู้พิการนะครับคนวันอาทิตย์ครับถูกโฉลกกับหมายเลข0ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าเลข
เลขศูนย์
ไพ่ 10 ดาบหมายเลข0กับ1ได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะทำอะไรแล้วแต่ขอให้มีเลข0กับเลข1แปลงเอา
ศูนย์นะ อืม
อ่ะเลขศูนย์ติดไว้นะครับ
ไว้ด้วย ใช่
นะคะ
ดูนะครับคนเกิดวันจันทร์ครับได้ไพ่5ดาบต้องบอกว่าหลายๆปัญหาประดังเข้ามาให้กับคนวันจันทร์ในช่วงนี้
ค่ะ อืม
อืม
ต้องรู้สึกอึดอัดกังวลจะทำอะไรแล้วแต่ต้องระมัดระวังคำพูดระมัดระวังอารมณ์เพราะว่ามักจะมีสิ่งที่ยั่วยุทำให้เกิดความกังวลใจหรือความคิดมาก
ค่ะ อืม
ครับ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าคนวันจันทร์ครับถูกโฉลกกับหมายเลข5 จะทำอะไรก็ขอให้มีเลข5เอาไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
มาดูครับคนเกิดวัน
อังคา
อังคาร
อังคาร
รค่ะ
ได้ไพ่อะไรครับได้ไพ่สเต็นแปลความหมายถึงความนักสู้ความ
อืม
อืม
มุ่งมั่นความเพียรพยายามความทรหดอดทนจะทำอะไรแล้วแต่ต้องบอกว่าน้ำพักน้ำแรงความสามารถจะแก้ไขทุกๆปัญหาลงไปได้แต่เป็นไพ่สเต็นเนี่ยเป็นไพ่ดีตรงที่ว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จคนวันอังคารครับถูกโฉลกกับหมายเลข8ครับจะทำอะไรขอให้
ค่ะ อื
อืม
มี
ม
เลข 8เอาไว้ก่อน
เลขแปด
มาดูนะครับคนเกิดวันพุธ
ค่ะ
พุธค่ะ
ครับได้ไพ่4ถ้วย4ถ้วยหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องเผื่อเวลาเอา
นี่
อื
ไว้จะทำอะไรรีบร้อนไม่ได้กังวลอะไรต่างๆค่อยๆเผื่อเวลายืดหยุ่นสักนิดนึงอย่าฟิกเพราะถ้าฟิกแล้วตัวเราเองอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดทรมานใจกับปัญหาโดยเฉพาะอารมณ์หงุดหงิดง่ายช่วงนี้
ม
อืม
อืม
ต้องพาตัวเองไปรีแลกซ์ไปพักผ่อนหรือชมคนให้เก่งๆอย่าบ่น
อืม อ่า
นะครับคนวันพุธครับถูกโฉลกกับหมายเลข4จะทำอะไรขอให้มีเลข4เอาไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาดูนะครับคนเกิดวันพ
พระ
ฤหัส
ฤหัส
พฤหัสค่ะ
นะครับได้ไพ่ราชินีเหรียญเลย
โอ
อ้าวยังไงคะ
ต้องบอกว่าคนที่เกิดวันพฤหัสในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองจะทำอะไรแล้วแต่หยิบจับเป็นเงินเป็นทองไปทั้งสิ้น
้ ค่ะ โอ
จะมีผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่
้
ผิวขาวผอมบางจะคอยความช่วยเหลือการค้าการติดต่อจะประสบความสำเร็จและบ่งบอกถึงความรักจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันทำอะไรได้ดีช่วงนี้ครับราชินีเหรียญถูกโฉลกกับหมายเลข0ครับ
อืม
อืม
คนเกิดวันพฤหัสควรจะทำอะไรมีเลข0ไว้ก่อน0ซ้ำ
อืม
ซ้ำสองวันละ
อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้
ใช่ค่ะ
ครับ
เลข0จะเป็นเลขเด่นนะครับมาดูนะครับคนวันศุกร์
ค่ะ
วันศุกร์ยังไง
ของ
วัน
บ้างคะ
2
ศุกร์
อาจารย์
พิธีกรของผมเลย
ศุกร์สกาวดาวสยาม
นะครับ มาดูนะครับดาวเคียงเดือนเลยถึงว่ามีเดือนมาคอยดาวอยู่
ดาวเคียงเดือนค่ะ โอ้
ดูนะครับได้ไพ่โอ้โห
โอ
ยังไงคะ
คุณวัน
้
อาจารย์
ศุกร์ทั้งคู่และก็ผู้ชมทางบ้านนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คนวันศุกร์ในช่วงนี้จะหยิบจะจับอะไรทุกอย่างเป็นสีชมพูไปหมด
เลิศ
ไม่ว่าจะเป็นความรักการเงินการทองโชคลาภปังจริงๆนะครับหลายๆคนหลายๆคนที่แบบอยากจะทำอะไรที่
โอ้ ปังมากค่ะ อู้
อืม
เกี่ยวข้องกับการค้าอสังหาริมทรัพย์รวมถึงโชคลาภ
ค่ะ อืม
ครับ
อุ้ยโชคลาภ
โชคลาภในช่วงนี้กงล้อสมบัติบ้านเลขที่ของคนวันศุกร์จะนำมาแปลงเลขมาทำเสริม
ค่ะ
อืม
มาสลับจะมีโชคมีลาภและคนวันศุกร์ครับถูกโฉลกกับหมายเลข
อืม อ๋อ
10
10 กงล้อสมบัติ
อุ้ย
Wheel of Fortune หมายเลข10 0 กับ 1อ่ะ
เอาอีกแล้ว
ช่วงนี้แปลงเอาไว้นะ 1001 นะครับ
ค่ะ
1 แปลงเป็น
1001
7 ได้
ค่ะ
7 แปลงเป็น 4 ได้อีกโอ้โหนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้หยิบจับความรักการเงินการทองสุดปัง
ค่ะ
หมวยปังไปหมด
เลย
อุ้ย
เลย
ปังไปหมดเลยโชคลาภวันอาทิตย์นี้ก็อย่าลืมนะซื้อไว้บ้างบ้านเลขที่ของแต่ละคนหรือ1
ปังปึก ค่ะ ได
ค่ะ
กับ 0 ก็ได้นะครับ
้เลย ค่ะ
มาดูนะครับคนวันเสาร์โอ้โหเขาปังกันหมดแล้ว
<laughs>
อาจารย์อยากปังมากราชินีพระจันทร์ The High
ค่ะ
อืม
Priestess แปลความหมายถึงความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผม
ค่ะ ค่ะ
การเป็นศิลปะเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์ครับจะทำอะไร Creative Design ความคิดให้เป็นตัวของตัวเองจะดีสำหรับคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับศิลปินดารานักร้อง
ค่ะ
makeup artist
อ
อืมื
หรือวงการแห่งความสวยความงามแฟชั่นเพราะฉะนั้นใครที่เป็นการค้าขายติดต่อความสวยความงามจะดีเป็นพิเศษคนวันเสาร์ครับจะถูกโฉลกกับหมายเลข2ครับ
ม ค่ะ อ
ทำอะไรขอืให้มี
อ๋อ
ม
เลข2เอาไว้ก่อนนะครับ
นี่
อ่ะ
โอ
นะคะ
ก็ต้องบอกว่าสลับคละเคล้ากันไปมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่รุนแรงใครที่รุนแรงก็ไปทำบุญกับโรงศพไปทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนพิการจะทำให้แก้เคล็ดหรือว่าสะเดาะหรือว่าลดปัญหาทุกอย่างลงมาเป็นเบาหรือว่าไม่เกิดเลยก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับ
นะคะนี่
นะโอ